สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ <coughs> มาพบกับเรา เช่นเคยนะครับส่องเหรียญ Channel นะครับ ก่อนอื่นครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตราคาเหรียญ10 บาท 2 สีเหรียญ10 ที่ระลึกกันนะครับ วันนี้เป็นวาระของเหรียญครบ 200 ปี วันแห่ง พระบรมราชสมภพรัชกาลที่ 4 นะครับ นี่นะครับ เราก็มาชมกันครับ รายละเอียดของเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี สีขาวและสีทองนะครับ ราคาหน้าเหรียญ10 บาท ไม่ขัดเงาครับ วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลักเรียงนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรครับผม นี่นะครับ รายละเอียดเยอะมากนะครับ ด้านหลัง ไปชมลวดลายของเหรียญด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้ากลางเหรียญนะครับ มีพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎเกล้า พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้ายนะครับ ฉลองพระองค์ สักหลาดพื้นดำ ปักดิ้นทอง ทรงพระมหาสังวาลนพรัตน์ ราชวราภรณ์ ดารา ไอราพต ดารานพรัตน์และ ทรงเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของฝรั่งเศส ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่ 4 ด้านซ้ายมีข้อความว่าประเทศไทย และริมขอบเหรียญโดยรอบประดับด้วยลายโค้งนะครับ นี่นะครับ ส่วนลวดลายของด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีรูปพระรัญจกรในพระบาท สมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และในโอกาส ที่วันพระราชสมภพครบ 200 ปี ตามลำดับ เบื้องล่างมีข้อความว่า 18 ตุลาคม 2547 และข้อความบอกราคา 10 บาท โดยมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับนี่คือลวดลายของด้านหน้าและด้านหลังนะครับ วันครบรอบวาระนะครับวันครบรอบวาระของเหรียญนี้นะครับ คือวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2547 นะครับวันที่ประกาศใช้คือวันที่ 30 กันยายน 2547 จำนวนการผลิตอยู่ที่ 3,500,000 เหรียญนะครับ ถือว่าเยอะพอสมควร เหรียญชนิด ราคาอื่นในวาระเดียวกันนะครับคือเหรียญนี้แต่มีหลายราคานะครับ ก็จะมีเหรียญธรรมดานะครับ เหรียญ20เหรียญ600และเหรียญ 9,000 บาท และเหรียญเงินขัดเงานะครับก็มีเหรียญ20เหรียญ600และเหรียญ 9,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ถึงช่วงที่เราจะไปอัปเดตราคากันนะครับ ราคาของเหรียญนี้นะครับเหรียญ10 2สีเหรียญนี้นะครับ ราคาขาย อยู่ที่ประมาณ75 บาท ถึง100 บาท นะครับอาจจะถึง150ก็เป็นได้นะครับบางร้านนะครับอยู่ที่ตกลงกัน นะครับ ก็อย่างเช่นที่รู้กันนะครับว่าราคารับซื้อกับราคาขายไม่เท่ากันแน่นอนครับ ราคารับซื้อถ้าเราไปขายเขาอาจจะอยู่ประมาณ15ถึง30 บาทหรืออาจจะไม่ถึงเลยก็ได้ นะครับเพราะว่าเหรียญนี้ผลิตจำนวนเยอะมาก นะครับ ถ้าเราไปซื้อเขาเนี่ย ก็จะแพงแต่ถ้าเราเอาไปขายก็จะถูกนะครับ ก็ มันก็เป็นไปตาม กลไกนะครับว่ารับซื้อก็ต้องถูกกว่าอยู่แล้วเพราะไม่งั้นพ่อค้าแม่ค้าคงไม่ได้กำไรนะครับ ก็ถ้ามี น้อยเก็บไว้ครับอย่างที่เคยบอกนะครับมีน้อยเก็บไว้ชมดีกว่าครับ ถ้ามีเยอะเป็นถุงเป็น หลายร้อยเหรียญก็ขายได้แต่นี้ร้านที่รับซื้อเนี่ย ก็ ต้องลองค้นหาดูใน Google แล้วก็โทรสอบถามกันดูนะครับ สำหรับผม ไม่ได้รับซื้อนะครับ ขอความกรุณาว่าไม่ได้รับซื้อเหรียญนี้นะครับ เพราะก็มีเยอะอยู่พอสมควร ผู้ที่อยากขายเหรียญนะครับ ก็ลองค้นหากันดู ก็มีหลายร้านที่เขารับซื้อกัน แต่ทีนี้ว่าจะไปบอกว่ามันไม่ซื้อหรอกมันไม่อะไรหรอกก็คงไม่ใช่ครับ ถ้าเจอเหรียญที่เขาต้องการเขาก็รับซื้อเช่นกันครับ แต่ถ้าเหรียญไหนที่เขามีเยอะแล้วเขาก็ไม่รับซื้อหรอกครับ มันก็เป็นไปตามนั้น ความต้องการ ของเขานะครับ ก็ เหรียญนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ และเดี๋ยวยังไง คลิปหน้าจะเป็นอะไร รอติดตามชมกันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ